หยุดอย่าขยับ มีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมด
พี่อย่าทำอะไรพวกหนูเลยนะคะ
เฮ้ยนิกกี้นิกกี้สู้มันสิสู้มัน
โอเค
ไอ้ก้าวแกก็รู้ว่าฉันไม่สู้คนอะถ้าสู้คนที่สุดในกลุ่มเราอะก้อยก้อย
ถ้ามันยกชิดโจรแทงแกก็มาทำไงอะ
ไอ้นี่ก็อย่าพูดเลยสิ
เฮ้ยแต่ว่าฟังเสียงแล้วมันน่าจะมีคนเดียวเราคนเยอะกว่าหันไปพร้อมกันซะเลยหนึ่งสองสาม
ยกจ้วงหน้าจ้วงหลังยกถีบถีบจ้วง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ไอ้นิกกี้ควงกระบี่เป็นปะวะ
ไม่ยากเพื่อน
ทำไง
ว่าไงจ๊ะที่รักจ๋า นี่กินข้าวหรือยังจ๊ะนี่ไปดูหนังกันไหมนี่นี่นี่เฮ้ยคนใต้ยังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กระบี่กระบี่
พร้อมหรือยัง
อ้าวครูเป็นสีขานี่มันคาบครูหาไม่ใช่เหรอคะ
ครูจะสอนวิชาไหนมันก็เรื่องของครูครูหาไม่อยู่แล้วหมาตัวนี้จะมาสอนแทนล่ะ
อ๋อก็เลยเป็นหมาเพนเอ้ย
นายก้าว นายก้าว
ครูเพ็ญศรี
แค่ลูกตั้งใจใครจะมาสอนก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนเท่านั้นค่ะลูกอันนี้เรียกว่ากระ
บี
กระ
บี
พร้อมมือซ้ายเนี่ยคราวนี้เขาเรียกจีบนะจีบตรงหน้าอกเราจีบลงไปหมุนกระบี่สองรอบทัดหูไว้ก้าวเท้าซ้ายย่อลงชิดเข้าไป ขาที่เก้ายกขึ้นมือข้างบนจ้วง เอาทำพร้อมกัน ควงกระบี่สองรอบทัดตรงหู ก้าวเท้าซ้าย
ซ้าย
ย่อลง
ย่อ
ชิด
ชิด
ก้าวแรกเลยยกขึ้นเลยยก
ยก
ยกจ้วง
จ้วง
ทำพร้อมกันไปเรื่อย
ๆยากอ่ะ
ครูครับเรียนเพื่ออะไรครับกระบี่กระบองมันจะได้ใช้ได้อะไรครับ
นั่นน่ะสิครับ
จริงค่ะจะเอาไปใช้อะไรเนี่ย
ๆมันใช้ได้ทุกวิธีได้แหละลูกทุกเหตุการณ์มันก็ใช้ได้หมดไม่งั้นเขาจะสอนโบราณโบราณสอนมาไงพวกเธอเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้เลยเขาสอนแล้วก็เรียนไปก่อนสิมันเป็นวิชาประดับตัวเอง
ไม่ได้ใช้ตอนไหนวะ
ฝึกไปนะอ้าวชิด
ชิด
แล้วก็พูดด้วยพูดสิเจ็บคอแล้วเนี่ย
ชิด
ควงกระบี่สองรอบ
สองรอบ
ก้าวเท้าซ้ายออกไป
เท้าซ้าย
ย่อลง
ย่อ
ชิด
ยก
ยกจ้วง
จ้วง
เดี๋ยวครูมาทำแบบนี้ยี่สิบหกครั้ง
โอ้ย
ใครจะไปใช้ว่าไอ้พวกกระบี่กระบองอะไรพวกเนี้ยนะโจรอย่างเงี้ยเหรอเอามามามา
ยังไงวะเพื่อน
เอามานี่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 มันจะได้ดูเรียนแบบกันได้เนี่ยฉันก็ทำไม่ค่อยเป็น
โอเคควงควงกระบี่
สองรอบ
ชี้หมู ยก ย่อ ชิด ยก จ้วง
จ้วง
หยุดอย่าขยับมีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมด
พี่อย่าทำอะไรพวกหนูเลยนะคะ
เฮ้ยนิกกี้นิกกี้สู้มันสิสู้มัน
โอเค
ไอ้ก้าวแกก็รู้ว่าฉันไม่สู้คนอะถ้าสู้คนที่สุดในกลุ่มเราอะก้อยก้อย
ถ้ามันยกชิดโจรแทงแกก็มาทำไงอะ
ไอ้ นี่ก็อย่าเพิ่งล้อเล่นสิ
เฮ้ยแต่ว่าฟังเสียงแล้วมันน่าจะมีคนเดียวเราคนเยอะกว่าหันไปพร้อมกันซะเลยหนึ่งสองสาม
ยกจ้วงหน้าจ้วงหลังยกถีบถีบจ้วง
พี่ถีบ
แป๊บนึงค่ะพี่อันนี้พี่ทำอะไร
ถามจริงอาวุธพี่คือกระบี่เหรอคะ
ใช่ฉันหาโอกาสใช้มานานแล้วก็ต้องมาใช้ยุคนี้แหละยุคนี้เศรษฐกิจตกต่ำ รีบส่งเงินมา
อุ้ย
เร็วๆ
เฮ้ยแป๊บนึงแต่พี่
อยู่นี่นะ
อุ้ย
เฮ้ยกูเป็นสีช่วยด้วย
อุ้ยมาแล้ว
ช่วยด้วย
ไอ้โจรอยู่ที่นี่นะ
ครูยังกล้าให้ผมหยุดอีกเหรอ
เธอต้องหยุดแล้วแหละ
จ้วงถีบยกหมุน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 
ที่
โอ๊ย
ที่
โอ๊ย
ผิดกี่ปีกี่ปีก็ผิด นายพานุพันธ์บ้านอยู่ตลิ่งชันและไปโตจันทบุรีใช่หรือไม่
ครูรู้ได้ยังไง
โอ้ย ไอ้เจ๊แป้งครูรู้แล้วว่าต้องเป็นเธอเนี่ยลำกี่ปีกี่ปีก็ผิด
ผมอุตส่าห์ใส่ใส่โม่งแล้วทำไมครูยังจำผมได้อะ
ก็ท่าของเธอกระบี่ของเธอมันไม่ถูกลูกคนมีที่ไหนเขาหมุนตัวมันไม่ต้องหมุนตัวมันหมุนกระบี่นั้นทำพร้อมน้องเลยมานี่พร้อมกันหมดเลยมานี่มาตรงนี้เลย
ไปสอนโจรเฉย
มาขึ้นเร็วเอาใหม่เลย
ว่าจะสอนเรื่องเป็นโจรครูกลับมาสอนกระบี่กระบอง
ก็พี่เขาไม่ได้นี่สิบกว่าปีแล้วยังนำไม่ถ้าเธอทำไม่ได้เธอกลับมาเรียนใหม่
ครูผมเรียนจบไปตั้งนานแล้ว
จบไปตั้งนานยังทำไม่ได้เลยอายน้องเขาไหมล่ะ
ก็ครูบอกว่าวิชานี้มันต้องได้ใช้ในอนาคตนะ
แล้วได้ใช้ป่ะล่ะทีเนี้ย
ก็ได้ใช้แล้วเมื่อกี้
ก็คือเอากระบี่มาเป็นโจร
ก็มาเอามาจี้คนอื่นเขาก็ครูบอกเองว่ามันจะต้องได้ใช้
มันได้ใช้กับการทำอย่างอื่นไม่ใช่มาเป็นโจรลำใหม่เลยลำแบบนี้ร้อยรอบก่อนจนกว่าพ่อแม่เธอจะมารับกลับบ้านไปเร็ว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 เดี๋ยวเลิกนะลูกจีบ หมุนสองรอบทัดดอกไม้ทัดตรงหูก้าวไป ย่อลงชิด
ชิด
ยก
ยก
จวง
ว้าว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า